วงการบันเทิงช่วงนี้ไม่ได้พักกับเรื่องคดีเลยขึ้นโรงขึ้นศาลกันอย่างต่อเนื่องแล้วก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรนะคะกับประเด็นที่พี่มิคบรมวุฒิและพี่เบนซ์ พรชิตามีประเด็นเรื่องการโฆษณาเกินจริงในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะแล้วตอนนั้นเนี่ยศาลพิพากษาสั่งปรับ 6,000 พร้อมกับมีคำสั่งจำคุก1ปีแต่โทษคือให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อนล่าสุดค่ะพี่มิคออกงานอีเวนต์พร้อมกับเปิดใจแล้วก็เคลียร์ดราม่ากับกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าที่รอลงอาญา1ปีเนี่ยมันหมายความว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ห้ามพูดเกินจริงเด็ดขาดเพราะถ้าพูดเกินจริงเมื่อไหร่เสี่ยงโดนเข้าคุกแน่นอน เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าโอ้โหตอนแรกๆก็เครียดเพราะไม่ได้คิดว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันจะเป็นการ overclaim มันจะเกินจริงถึงขั้นที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแถมยังบอกอีกด้วยว่าเป็นเครื่องเตือนใจเลยว่าต่อจากนี้จะต้องระวังคำพูดอยู่ตลอดหลังจากนี้คุณผู้ชมพี่มิคบอกเลยว่าไม่ว่าจะโฆษณาอะไรก็ตามต้องปรึกษากับทางอย.ก่อนทุกครั้งส่วนทางด้านภรรยาอย่างพี่เบนซ์ พรชิตาก่อนหน้านี้เครียดนะน้ำตาซึมเลยนะตอนนี้พี่เบนซ์ก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบขึ้นอีกครั้งลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
อยู่ในช่วงรอลงอาญา1 ปี ก็คือ 1 ปีนี้เราจะพูดอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเราต้องระวังห้ามผิดอีกเพราะถ้าผิดอีกก็มีสิทธิ์ ที่จะโดนจริงจังใช่ไหมครับแต่นอกจากนั้นเรื่องอื่นๆก็คือครบหมดแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วหมายความว่าภายใน1 ปีนี้ อย่าทำความผิดเดิมอันนี้อีกนะถ้าทำผิดอีกมีสิทธิ์ติดคุก6 เดือน
ใจได้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่เรื่องแบบนี้เข้าใจได้นะก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบไม่รัดกุมเท่าไหร่แต่หลังจากนี้แล้วยิ่งมีประเด็นเรื่องของ The Icon Group เพราะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะดาราหลายคนตื่นตัวกับเรื่องนี้เยอะขึ้น
ถูกต้องค่ะ